สวัสดีครับ ทุกวันนี้เราคงได้ยินเรื่อง เอ ไอ กันจนชินหูไปหมดแล้วใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมว่า เอ๊ะเบื้องหลังการปฏิวัติเทคโนโลยีที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนี่ย มันมีส่วนประกอบลับอะไรซ่อนอยู่กันแน่ วันนี้แหละครับ เราจะมาเปิดดูเบื้องหลัง มาดูกระดูกสันหลังที่แท้จริงของโลก เอ ไอ ไปด้วยกันครับ เอาละครับ เปิดมาด้วยประโยคนี้เลยประโยคที่ต้องบอกว่าทรงพลังมากๆ แล้วก็อาจจะสวนกระแสความเชื่อของหลายๆ คนเลยนะครับ ที่ว่า เอ ไอ ไม่ได้โตเพราะชิป แต่มันโตเพราะแสง ประโยคนี้แหละครับ คือหัวใจของเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ คือในขณะที่ทุกคนกำลังโฟกัสไปที่ชิปประมวลผลแรงๆ ใช่ไหมครับ แต่เรื่องราวที่แท้จริง อาจจะซ่อนอยู่ในความเร็วในการเดินทางของข้อมูลต่างหาก หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ศูนย์ข้อมูลหรือ Data Center ที่มีชิป เอ ไอ สุดยอดเป็นพันๆตัวเนี่ย มันจะไม่มีความหมายเลยนะ ถ้าชิปพวกนั้นมันคุยกันเองได้ไม่เร็วพอ นี่แหละครับ คือความลับที่แท้จริงของการเติบโตของ เอ ไอ มันคือความเร็วในการสื่อสาร ไม่ใช่แค่พลังการประมวลผลอย่างเดียว คือปกติแล้วเวลาเราพูดถึง เอ ไอ ใช่ไหมครับ เรื่องที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ก็จะเกี่ยวกับสมองของมัน ซึ่งก็คือบรรดาชิปประมวลผลเทพๆจากบริษัทอย่าง NVIDIA ที่เป็นหัวใจหลักในการคำนวณอะไรที่มันซับซ้อนมากๆ แต่คำถามที่น่าสนใจก็คือ แล้วระบบประสาทล่ะ อะไรคือสิ่งที่เชื่อมต่อสมองอัจฉริยะทั้งหมดนี้เข้าไว้ด้วยกัน อะไรคือโครงสร้างพื้นฐานที่ทำให้สมอง เอ ไอ เป็นพันๆตัวเนี่ยทำงานร่วมกันได้แบบไม่มีสะดุด นี่คือส่วนที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปครับ และคำตอบก็คือ ระบบประสาทที่ว่าเนี่ยมันสร้างขึ้นมาจากแสงครับ แสงที่เดินผ่านสิ่งที่เราเรียกว่า Fiber Optic Solutions หรือใยแก้วนำแสงนี่เอง นี่แหละครับ คือเส้นเลือดใหญ่ที่แท้จริง ที่คอยหล่อเลี้ยงการสื่อสารในโลกของ เอ ไอ และคำถามต่อมาก็คือ แล้วใครล่ะที่เป็นคนถักทอแสงนี้ขึ้นมา วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับบริษัทที่เป็นศูนย์กลางของเรื่องราวนี้กันครับ นั่นก็คือ Applied Optoelectronics หรือชื่อย่อในตลาดหุ้นคือ AAOI และเจ้า Fiber Optic Solution เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พูดแบบง่ายที่สุดเลยนะครับ มันคือเทคโนโลยีที่ใช้ส่งข้อมูลในรูปแบบของคลื่นแสง ให้มันวิ่งผ่านเส้นใยแก้วที่เล็กมากๆ ผลลัพธ์ก็คือเราสามารถถ่ายโอนข้อมูลได้ด้วยความเร็วที่สูงแบบมหาศาล ซึ่งเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับโลกของ เอ ไอ Cloud Computing แล้วก็อินเทอร์เน็ตที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ธุรกิจหลักของ AAOI เนี่ยนะครับเขาแบ่งเป็น สาม ส่วนใหญ่ ๆ ส่วนแรกเลยที่สำคัญกับเรื่องของเราในวันนี้มากที่สุด ก็คืออุปกรณ์รับส่งสัญญาณด้วยแสงสำหรับ Data Center ของ เอ ไอ แล้วก็ Cloud ส่วนที่ สอง คือหัวใจของเขาเลยครับ คือเทคโนโลยีหลักของบริษัทอย่าง laser และชิ้นส่วนออปติกต่างๆ และสุดท้ายก็คือโซลูชันสำหรับอินเทอร์เน็ตบ้านความเร็วสูงครับ และนี่คือตัวเลขที่ต้องบอกว่าต้องจับตาดูเลย สี่ร้อยจี นี่คือความเร็วระดับ next generation เลยนะครับ ที่ AAOI เขาพร้อมจะส่งมอบให้กับ Data Center ของ เอ ไอ ยุคใหม่ ที่ต้องการแบนด์วิดต์มหาศาลในการทำงาน คือมันต้องเร็วขนาดนี้เลย โอเค แล้วอะไรล่ะที่ทำให้ AAOI เขาโดดเด่นขึ้นมา อะไรคือความได้เปรียบในการแข่งขันของเขา จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยสรุปออกมาได้เป็น ห้า จุดแข็งที่สำคัญมากๆเลยครับ ห้า เสาหลักในกลยุทธ์ของ AAOI ก็คือ หนึ่ง. การผลิตแบบครบวงจรในแนวตั้งอย่างเข้มข้น สอง. การมุ่งเน้นไปที่ลูกค้ารายใหญ่ยักษ์ระดับ Hyperscale สาม. ความล้ำหน้าทางเทคโนโลยีที่ความเร็วระดับ สี่ร้อยจี ขึ้นไป สี่. การเปลี่ยนไปเน้นผลิตภัณฑ์ที่กำไรสูงขึ้น และสุดท้าย การเป็นผู้นำด้านการผลิตที่ต้นทุนต่ำครับ เรามาเจาะลึกจุดแข็งข้อแรกกันก่อนนะครับ ข้อนี้สำคัญมาก นั่นก็คือการผลิตแบบครบวงจร หรือ Vertical Integration คำนี้อาจจะฟังดูยากนิดนึง แต่จริงๆ แล้วมันหมายความว่า AAOI เนี่ยสามารถผลิตชิ้นส่วนเลเซอร์ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของผลิตภัณฑ์ได้เองเลย ภายในบริษัทของเขาเอง พอมาดูภาพนี้จะเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยครับ คือฝั่งคู่แข่งส่วนใหญ่เนี่ยต้องไปซื้อชิ้นส่วนสำคัญสำคัญมาจากบริษัทอื่น ซึ่งมันก็ทำให้ต้นทุนสูงขึ้น แล้วการควบคุมคุณภาพก็อาจจะทำได้ยากกว่า แต่พอเป็น AAOI ปุ๊บเขาทำเองเลยครับ ผลก็คือเขาควบคุมได้ทั้งต้นทุนทั้งคุณภาพทำให้พอธุรกิจมันโตขึ้น ศักยภาพในการทำกำไรก็จะสูงกว่าคู่แข่งไปด้วย จุดแข็งอีกข้อที่น่าสนใจมาก ๆ คือกลุ่มลูกค้าของเขาครับ AAOI เขาไม่ได้ขายให้ใครก็ได้นะ เขาโฟกัสไปที่กลุ่มผู้ให้บริการคลาวด์รายใหญ่ยักษ์ระดับโลก หรือที่เรียกว่า Hyperscale Cloud Player ซึ่งกลุ่มนี้แหละครับ คือกลุ่มที่ต้องการสั่งซื้อของล็อตใหญ่มาก ๆ เพื่อเอาไปสร้าง Data Center รองรับการเติบโตแบบก้าวกระโดดของ AI ทีนี้เรามาดูในมุมมองของการลงทุนกันบ้างนะครับ แต่ต้องขอย้ำตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่านี่คือข้อมูลจากเอกสารณวันที่ สอง พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ และการนำเสนอข้อมูลตรงนี้เนี่ยไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลจากแหล่งที่มาเท่านั้นครับ ตามข้อมูลที่เขาให้มานะครับ เขามองโซนรับหรือจุดเข้าซื้อหลักๆ เนี่ยไว้ที่ช่วงราคา สามสิบสี่ ถึง สามสิบห้าจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ แล้วก็มีระดับบริหารความเสี่ยงหรือ stop loss อยู่ที่ สามสิบสาม ดอลลาร์ ส่วนเป้าหมายการขายเขาแบ่งเป็น สอง ไม้ครับ คือเป้าแรกที่ สี่สิบ ดอลลาร์ และเป้าที่ สอง ที่ สี่สิบสี่ ดอลลาร์ นอกจากนี้เขายังให้โซนรอรับสำรองไว้อีกโซนหนึ่งคือที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ ดอลลาร์ ในกรณีที่แนวรับแรกอาจจะรับไม่อยู่ครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ในเอกสารเน้นย้ำไว้เลยก็คือ ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน ซึ่งก็เป็นหลักการที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะลงทุนในอะไรก็ตาม ดังนั้นคำถามทิ้งท้ายที่อยากจะชวนให้ขบคิดกันต่อก็คือ ในยุคที่ Data Center ของ AI ต้องการความเร็วที่เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นแบบไม่หยุดยั้ง มันจะเป็นไปได้ไหมครับว่าบริษัทที่กุมหัวใจของการสื่อสาร บริษัทที่ควบคุมแสงเหล่านี้ จะกลายเป็นกลุ่มบริษัทที่น่าจับตามองมากที่สุดในอนาคตอันใกล้นี้